เฮ็ด
บ่ไปแล้วมันมา
บ่ไปกูบ่มีแม่แล้วกูบ่เอาหยังจักอย่าง
อืม หันมาดูผู้ใดว่างาม
บานไป
อยากสิพ้อคนงาม หันมาดูผู้ใดว่างาม
แม่อยาก
พี่พี่ผู้ใดบ้างก็ของงามหันไปเบิ่งกล้องดูเขาสิเป็ดลง
เขาสิเฟซลง
ก็สิ <laughs> ก็สิเฟดลง
บ่เอา
ก็จะหันมาแต่หาผู้ใดผู้หันหา
แม่นบ่มีผู้
เอา
เอาเจ้าของผู้งามกูมูเนาะ
เออ ผู้งามเนาะก็อยากถ่ายแหมเออ ผู้งามเนาะก็เลยถ่าย
ไทยเอ็มอะไทยเอ็ม
มึงถ่ายเฮ็ดหยังถ่ายกับข้าว
ปวดนะกินข้างในมันแซ่บแซ่บ
กินยาอีแม่ว่าหันไปไว้
อืมเปิดคืนหอมโหลดแกงก็ไม่สม
สบาย
เอาแต่มือใต้มือไปยังหลังเดี๋ยวคือบ่มา
เพิ่นนั่นเพิ่นนั่นถวายอันนั้นอยู่เอา
เอาไปแม่ไป
อ้าวก็อย่าเพิ่งให้ไปพร้อมเลย
ก็บอกไม่อีกจานหนึงสองจานไหม
ไปบ่นี่
เอามาสองอัน เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก เออมา
ยกผ้าเข่าค่ะ ยกผ้าเข่าไปให้แขก ตอนนี้ โอ้ยถึงถือไปนำ ถือกล่องนำ ยกผ้าเข่านำ
ต่อบ่ได้เด้มันไกล
สลอเนาะสู่เมื่อกี้นี่ โบกมือบายบายกัน ฉันยังไม่ได้เข้าเฟรมเลย ฮะ เอายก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  แต่ละคนแต่ละคน คนละไม้คนละมือ คนละไม้คนละมือ
เขาเพิ่นก็บ่เอาออกมาพร้อมเนาะ
อืม
ถือไปเท่านั้นก็ได้หรอก
เจ้าน้ำขนม ไปกินน้ำมูกจะอ่านแน่เอาเบาๆมีดอก ไผไผแข็งแรงเอาหวานนะคะ แล้วก็น้ำขนมจีนด้วยไป
เอาขาเอาเรา เดี๋ยวจะย่อหวานไป
เนี่ย
ไป แล้วก็น้ำขนมเส้นยังไม่ขั้นอีพ่ออยู่เด้
หาหามือ หามือกล่องก่อน หามือกล่องก่อน หามือถืออีกผู้หนึ่งก่อน
นั่นนั่นก็ทอดพักเปิดไป
มา
บ่ยังเด็กอยู่ในบุญแม่นหมดละ
ขนม น้ำขนมเส้นยังยังอยู่
กล้องไหมา
<laughs>
ลงใหม่ลงใหม่
อ่า
ตักไปไหม
หมดไปเนี่ย
อยู่หลายอยู่
ว้าว
จะหลายอยู่ อ่า ว่าไงคะคุณเอ็ม
อย่าเด้อค่ะ อย่าเด้อ
มือกล้องนี่กูสั่งเด้
เกียมเด้อเกียมเด้อ
เขียมเขียมเด้อ
ได้ล่ะ เอาปลาเขาคือมีซัมนี่ปะ
แมน
ไปเสริมก็ได้ ปลาเขาหมดละ พี่ตีบคะ อ่ะ ว่าไง หมดแล้วหมดแล้ว
มันทายอย่างมันมาเมื่อกี้นี่เมื่อและบ่
มาแล้ว
เอา
กินหวานเผือกกัน
กินหวานเปียก
มันเป็นยังไง
ในหวานเปียก
เผือก
หมดแล้ว
เพียกหวานเพียก
เผือกหวานนะ
บานมาเถอะ
จังว่าข่อยสิซิมเบิ่งนี่ข่อย
เออขึ้นเลย มากินหน่อย
มันหยังแม่ปุ่นมา เขาพาจังซี่แล้วเขา
วิ่ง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  อยากจะถามคุณพบอยู่เมื่อกี้หันกล่องไปทางใดหันกล่องมาหาทางเจ้าของ หันตัวกล่องหันมาทางเจ้าของ บ่หันไปจังซี่
ได้ได้แต่จะของ
เลยได้แต่หน้าเอิกเจ้าของ
เมาเบิร์ดเลย
เอาไปของไปผู้อื่นบ่เอา
เมาเบิร์ดเลย มันจะดี
วันนี้มาทำบุญ
โศกโศก
โซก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 
โศกมาแล้วโศกมาแล้วไปแล้วไปลูกไปไปไป ทางไปทางมันไป ไปไปออกไปเลย ไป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  ลูกสิเรียกบ้านเด้อ ไปลูกไปไปไปถ่ายใกล้ๆก็นั่นแน่
อีนี่
ไปลูกไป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  ไปไป
จะเกิดมันกระโดดมาล่ะไงยังไทย
บ่ไปเฮ็ดดอกไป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 
ไอ้เย้อย่าให้มันขึ้นรถเด้อ
เลขไทยมอไซค์คันนี้นะ
เอาไว้หันลาว่าสันเนี่ย
ว่าไม่ต้องเอาออกไปดอก ว่าหันหลังมันสิเลื่อยไปเองดอก
บ่เหยียบดอก
เจ้าเจ้าบ้านเจ้าบ้านมันอยากเอาไว้อยู่นี่นี่
มัน หันไปกระถางดอกไม้
อ๋อมันจะคืนเฮียนมันจะคืนบ้าน
สี่สี่เก้า
ขาว
ฮะ
สี่สี่เก้าซื้อเอาเลย
ขออันไหน อันใด
สี่สี่เก้าบ้านหลังนี่
บ่
เออ
เอาเลขงามแท้
เลขงามแล้วเลขเลขบ้านสี่สี่เก้า
สี่เก้าตี
อ่ะก็เลขงามแต่เยโส
หันกระทุ้งมันตัวนี้ละ
รางวัลบางหันกระทุกยัง อ่ะแม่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 สาวสวยสาวสวยไปมาเข้า
ไปนะคะยกหัวเขาออกมา
โอ๊ยปิดไว้นั่นเป็นบ้าน้ำมีพกเลยบอกพี่มาตั้งพี่
อันนั้นไทยเอาแต่
ไปตั้งคาเนี่ยกับจำโต๊ะไหม
น้องเขาสิพระเขามาตั้งนี่แม่
ผู้เฒ่าผู้ซาผู้ซา
เบอร์สิกินอันนี้แล้ว ได้เจ้าได้ เดี๋ยวพี่ไหน เอาได้ยัง เอาแทงไปปะ อันนี้น้ำบักตูมอันนี้น้ำโอเลี้ยงเลยนี่ นั่นล่ะ
นี่เบอร์เนี่ย
นะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ เดี๋ยวเขาผสมครับเดี๋ยว ว่า มันไกล
ไม่ได้เป็นตัดไฟทำงานหรือเป็นการ
ออกจากนี่กับพวกเราบ้านเกิดไม่น้อยอยู่เชียงใหม่ไปเหรอ ฮะ เราไปเหรอ ประจำที่ไหนก็อยู่บ้านที่ยังก็ประจำภาษา
เอาแค่หลอดเขาเด็กแค่
บ้านที่ไหนวะ
บอกว่ากิน
ที่ที่เข้าเลย
ว่าอย่าใส่ข่อยเพราะว่าแล้วนี่คือข่อยไปเฮ็ดขนมเลย เออมึงเจ้าหาเอาเลย
เรียนเรียนเซ็งเลยหลวงพ่อใหญ่นี่นี่มาโรงเรียนมึงกี่บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่อยๆ มึงอย่าเรียนมึง มึง ไป
เอาไว้ถ้าไปเสียดน้ำเฮียน ข้าตะเลนหลายอยู่หันละ ข้าตะเลนหลายอยู่หันละ ว่า เออความเล่นนี่ละหลาย แนวมีประโยชน์นะบ่มี เออ อย่าอย่าให้เด้อเฮ็ดบุญมื้อนี้ บอกว่าให้นำหลวงพ่อให้นำหลวงพ่อมาหาเหรียญอยู่ ไปแม่หอม ไปหาถุงหายางมาพร้อมให้ให้เพิ่นห่อไปเลย ไป ไปเอามา ถุงหิวถุงก็หิวหามาพร้อม ยางพร้อม